สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีจะมาผัด จริงๆ แล้วจะผัดเส้นเวียดนาม แล้วลูกพี่เปิ้นสปาเกตตี้เปิ้นลวกไว้ เพราะมันสุกว่ะ เปิ้นก็เลยบอกหื้อผัดสปาเกตตี้ สมศรีก็จะผัดทั้งสองอย่างเลยเนาะ เพราะว่ากลัวมันปอคนนัก วันนี้ไปทำงาน 6 โมงเจ๊าน่ะเนี่ย อันนี้สมศรีก็หั่นต้นหอมเจ้า ต้นหอมญี่ปุ่นนี่กะเปิ้นฮ้องโผยนะ หั่นผักก่อนเจ้า ก่อนตี้จะไปลวกเส้นเนาะ ผ่อไปยาวๆ ไปเลยเนาะ คลิปสมศรี <laughs> เสร็จแล้วก็จะหั่นผักหื้อมันเสร็จเรียบร้อยก่อน เพราะว่ารอเส้นตวย เส้นยังมาเนี่ย อันนี้ก็บรอกโคลี หั่นแล้วสมศรีก็จะเอาไปลวกนะ เอาไปลวกกับเตาอบนะบ้านเนี่ย มันก็ง่ายไปแหมอย่าง เสร็จแล้วกะหล่ำปลีเจ้า ลูกพี่ อันอะหยังนี่ ผัดเส้นจะใส่กะหล่ำปลีตวยเนาะ เพราะว่าฝรั่งเปิ้นชอบกิ๋นผัก ถ้าเป๋นคนไทยก็จะใส่ผักคะน้า ต้นหอมอะหยังอี้เนาะ อันนี้สมศรีก็จะใส่กะหล่ำปลี ใส่พริกหยวก แล้วก็ใส่บรอกโคลี ผัดเส้นสปาเกตตี้ก็ลำอยู่นะ เดี๋ยวสมศรีจะบอกสูตรหื้อนะ ใต้คลิป ผัดเส้นสปาเกตตี้สำหรับสูตรตี้บ้านนะ อันนี้กะหล่ำ มีคนถาม สมศรีลืมถ่ายยี่ห้อมาหื้อ เดี๋ยวพูกก่อนเน่อ ผมลืมพูกอะ <laughs> เครื่องหั่นผักนี่เนาะ วันนี้ยุ่งคนนักวันเนี้ย มันจะใจ๊ได้สองอย่างนะเจ้า อันตี้ปั่นตวย อันนี้ก็ปั่นพริกเจ้า ปั่นพริกกับกระเทียม สมศรีเอาเครื่องหั่นผักออกแล้วก็จะใจ๊ได้สองอย่าง อันนี้ก็หั่นพริกหยวกตวยเจ้า มันจะได้มีสีสัน ทำอาหารหื้อฝรั่งบ่ต้องใส่ผักนักๆ นี่ก็ผัก บางคนก็จะว่าล้างผัก บ้านฝรั่งเปิ้นบ่ใค่ล้างผักนะ เพราะว่าผักเปิ้นมันมีขี้ดิน ถ้ามันมีขี้ดินเปิ้นจะล้างอยู่ ถ้ามีขี้ดินเปิ้นก็บ่ล้าง ขนาดเขาเก็บเห็ดมาเขายังบ่ล้างเลย เขาเยียะกิ๋นจะอั้นน่ะ เขาเอาแป้งปัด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 อั้นน่ะ ฝรั่งบ้านเนี่ยเปิ้นว่ามันเสียรสชาติ ถ้าเอาไปล้างน้ำไหม เนี่ย บางคนก็ว่าผักกำล้าง มันใค่ล้างแล้วเปิ้นบ่หื้อล้าง เฮาต้องผ่อตวย อันนี้ตี้น้ำลวกเส้นนะ อันนี้น้ำฮ้อนนะเนี่ย สมศรีก็ตักน้ำฮ้อนใส่เนาะ หั่นพริกเสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันเจ้า อันนี้เส้นเวียดนามเนาะ เผื่อมีคนถาม ห่อจะอี้นะเจ้า สมศรีก็จะผัดสปาเกตตี้นะ แต่ว่าลวกเส้นเวียดนามไว้ตวย เพราะว่ากั๋วมันปอ คนมันนัก เฮาต้องลวกไว้ก่อนเลยเจ้า เดี๋ยวมันตัน เพราะคนมันกิ๋นมันมาทีเดียวเนาะ ชุบชับ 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 เกลี้ยงแมบ <laughs> เฮาต้องลวกแล้ว เฮาต้องเยียะไว้ ถ้ามันเหลือ วันพูกเปิ้นก็เอาไปเยียะ เอาไปแป๋งสลัดได้ เฮากะบ่ถูกหรอก เพราะว่าคนมันนัก เพราะว่าบางวันมันก็มีคนเพิ่มมา อยู่ๆ บางวันตำรวจลุกตี้ไหนมาเต็มหมด มานั่งกิ๋นข้าวเอี้ย <coughs> เฮาต้องเตรียมพร้อมเจ้า เสร็จแล้วสมศรีก็จะปรุงรสเนาะ สมศรีจะปรุงเลย เพราะว่าสมศรีผัดเยอะ ถ้าเฮาไปปรุงในกระทะมันปรุงบ่ได้นะคะ เพราะว่าอะหยังนี่ สีสันมันจะบ่เหมือนกั๋น ทำอาหารบ้านนี้จะบ่ใส่ชูรสเนาะ สมศรีก็ใส่รสดีฝรั่ง แล้วก็น้ำตาล พริกไทย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แค่นั้นแหละเจ้า แต่อร่อยมากเลย เพราะว่ารสดีบ้านเขาก็อร่อยแล้วนะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเจ้า ซีอิ๊วขาวกับซีอิ๊วเห็ดหอมบ้านเฮาอะ นั่นแหละ สมศรีจะปรุงเส้นไว้เลยเจ้า เพราะว่าสมศรีผัดนักอย่างสมศรีว่าแหละเนาะ ถ้าบ่ปรุงแล้วเดี๋ยวสีสันมันจะบ่เหมือนกั๋น เสร็จแล้วก็จะเอาพริกลงไปผัด พริกมันเยอะไป สมศรีจะผัดน้ำมันไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสมศรีจะตักออก กระทะมันใหญ่ก็เลยใส่ไก่ลงไปเฟิง <laughs> ถ้าผัดกิ๋นตี้บ้านก็ผัดจะอี้นะเจ้า ใส่จิ๊นหมูก็จะลำ ถ้าผัดกิ๋นตี้บ้านเนาะ ต๋ำพริกกระเทียมผัด แล้วก็หื้อมันหอมเหมือนเฮาผัดกะเพราอะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไป ใส่ผักลงไป แล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป ถ้าใผอยากกิ๋นผัดเส้นสปาเกตตี้เนาะ ถ้าเยียะตี้บ้านนะ ต้มสปาเกตตี้เสร็จแล้วก็ผัด ผัดเหมือนเฮาผัด ผัดเสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพาเจ้า ใส่พริกเนี่ย เหมาะ ลองผ่อเน่อ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วดำ เหมาะขนาด ลองผ่อเน่อเจ้า ผัดเส้นสปาเกตตี้นะ ผัดใส่จิ๊นหมูจะลำ จิ๊นหมูติดมันเหียหน้อย เหมาะ แต่ก่อนสมศรีเยียะบ่อยก็ พักนี้สมศรีก็ทำตี้ทำงานบ่อยเนาะ สมศรีก็เลย อันนี้ ได้มาทำตี้บ้าน อันนี้ต้องตักไก่ออกก่อนนะ เพราะว่าสมศรีผัดเยอะอะ ต้องเอาไก่ออกก่อน เพราะไก่มันเปื่อยเร็วเนาะ นี่สมศรีก็เอาน้ำมันเหลืออยู่จะก่อ สมศรีก็เอาพริกหยวกลงไปเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่กะหล่ำปลีลงไป นั่นแหละ ใผอยากผัดกิ๋นตี้บ้านก็สูตรอย่างตี้สมศรีบอกเลยเจ้า ง่ายๆ อันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็รสดี แค่นั้นแหละ บ่ได้ใส่ชูรสเจ้า ทำอาหารให้ฝรั่ง แล้วก็ใส่พริกไทย เสร็จแล้วก็จะตักผักออกก่อน มันเยอะเกิน เดี๋ยวเอาเส้นใส่ก็จะเต็มกระทะแหมอะ <laughs> มันตึงมีสะปะ หม้อปู้นก็เยียะนะเนี่ย ต้มอะหยังนี่ ซุปมะเขือเทศกับอันอะหยังนี่ ผัดมังสวิรัติ สองหม้อปู้นนะ หัวไปซ้ายไป เจ็บหัว บ้านเมาหัวหมดอย่างเปิ้นว่าน่ะ อันนี้สมศรียังบ่ใส่ไก่เตื้อเนาะ เพราะไก่มันสุกแล้ว กำเดียวถ้าสมศรีตักแล้ว สมศรีถึงจะใส่ไก่เจ้า ต๋อนตักไปเสิร์ฟก็เอาไก่มาป่น ป่น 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 เพราะเฮาผัดปรุงรสแล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ใส่ใบโหระพาเจ้า บ้านเฮา โหระพาบ้านเฮามันหอม ใผบ่เกยก็ลองผ่อนะเจ้า เหมาะ ใส่พริกหยวกเหีย สูตรสมศรีก็บอกไปแล้ว เดี๋ยวเขียนหื้อใต้คลิปกำก็ได้ ผัดกิ๋นตี้บ้านเนาะ มันลำนะ ผัดสปาเกตตี้อะ จะไปต้มเส้นเละเกินนะเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้ว หันก่อ นี่เจ้า หันก่อ ตี๋นขาวๆ หั้นเป๋นไก่นะ อันนี้ซุปมะเขือเทศ อันนี้สมศรีตักไปหื้อเปิ้นกิ๋น เปิ้นปอจะหมดหม้อละ เปิ้นนะ คนนะ คนนัก คนเปิ้นก็จะเรียงแถวมากิ๋น จะอี้แหละเจ้า สมศรีก็บ่ได้ไปถ่ายตังนอกหื้อผ่อสักกำเนาะ เพราะมันเป๋นอาหารบุฟเฟ่ต์ มันยังมีตังนอกปู้นแหม จะก็โต๊ะยาวๆ เพราะวันนี้สมศรียุ่ง สมศรีทำงานตั้งแต่ 6 โมงเจ๊า กู้เตื้อจะไปทำงาน เริ่มทำงาน 7 โมงนะ วันนี้ไป 6 โมง ไปทำงาน 6 โมง เลิกบ่าย 3 เจ้า เลิกเดิ็กตวย เลิกค่ำตวย <laughs> บ่ใจ้เลิกเดิ็ก เลิกค่ำ กว่าจะมาเถิงบ้านก็ 3 โมงเกิ่ง คนนักวันเนี่ย อันนี้สมศรีก็หื้อผ่อเนาะ ว่าคนเปิ้นก็จะมาเรียงแถวมากิ๋นข้าวจะอี้แหละเจ้า สมศรีก็ตักไปเสิร์ฟ เดี๋ยวเปิ้นก็ตักคนเดียวเปิ้น อันนี้ก็สมศรีก็บ่ได้จิ้มนักกำอยากนะข้าวอะ ก็เลยล้างกระทะเจ้า จะกลับบ้านแล้ว อันนี้สมศรีผัดผักไว้ ถามว่าเหลือ เหลือน้อย เสร็จแล้วก็จะล้างกระทะแล้วเจ้า จะกลับบ้านละ เก็บของ กระทะก็ดีนี่แหละ มันปวดแขน บางคนถามว่ามันปวดแขนปวดขา ก็บ่ปวดเจ้า เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ยกกระทะเนาะ เพราะกระทะมันอยู่ มันติดคาหั้นแล้ว เฮาก็แค่ มันคว่ำได้หงายได้ หันว่ากระทะมันง่ายไง มันก็สบายไปแหมอย่างเนาะ นี่แหละเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดต๋าม กรุณากดไลก์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงสูตรเยียะกิ๋นตี้บ้านใต้คลิปหื้อนะเจ้า ผัดสปาเกตตี้